สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำรถนะครับ ที่อยู่ใน Backstage Pass ที่น่าแลกนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างเนาะก็จะมีรถทำ quest นะครับรถทำ quest ที่ใช้ทำ quest season ทั่วๆไปนี้นะครับ รถทำ quest เนาะแล้วก็จะมีรถสะสมนะครับ รถสะสมแล้วก็จะมีรถที่ใช้ลง rank นะครับ มี 3 อย่างนี้ก็พอนะครับเอาเป็นประกอบการตัดสินใจในการแลกเนาะนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ โอเค การที่จะเข้ามาแลกรถพวกนี้ได้ทำยังไงนะครับ แล้วก็ต้องมีอะไรมาแลกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่นี่นะครับ ก่อนอื่นให้เรามาดูที่ Festival Playlist นะครับ ก็ Festival Playlist ตัวนี้นะครับ ก็จะแจก card Backstage อย่างนี้นะครับ ใบสีม่วงอย่างนี้เนาะนะครับ นี่สีม่วงอย่างนี้นะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะครับ สีชมพูม่วงๆเนี่ยต้องทำ quest ทางขวาเนี่ยทั้งหมดนะครับ ให้ครบนะครับ ทุก season เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมารวมเป็นตัวนี้นะครับ ให้ได้ 100% หรือว่า 80% ตามที่เกมมันให้เนาะ อันนี้ 50% ก็จะได้ card นะครับ แล้วก็ 80% ก็จะได้รถนะครับ ก็ทำสะสมมานะครับ ส่วน อันธรรมดาฝั่งขวานี่นะครับ ก็คือทำพวกนี้แหละทำเหมือนกันนะครับ มันก็จะมาสะสมเป็นฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็จะได้ 50% ก็จะได้ card แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ card แบบนี้แล้วเราทำยังไงต่อนะครับ หลังจากที่ได้ card แบบนี้แล้วก็ให้เรากด ESC ออกมานะครับ แล้วก็มาที่ Car นะครับ แล้วก็มาที่ Backstage ตัวนี้นะครับ Horizon Backstage นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค มันก็จะมีรถแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อันแรกนะครับ คันแรกที่ผมอยากให้ซื้อมาเก็บเลยนะครับ ก็คือคันนี้นะครับ ตัว Ferrari 599X Evolution นะครับ ตัวนี้วิ่งได้ประมาณ 511 นะครับ ที่เคยเห็นนะ คันนี้เป็นคันที่มีความเร็วสูงสุดในเกมนี้นะครับ จากการวิ่งทางด่วนนะครับ อันนี้ที่เท่าที่เคยเห็นเนาะ เห็นคนจูนไว้นะครับ ก็มันจะใช้ทำ quest นะครับ ใช้ทำ quest ตัว season นะครับ อย่างเช่น quest พวกต้องการความเร็วสูงๆ มากกว่า 400 ขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ใช้คันนี้ได้นะครับ ถ้าใครได้มาแลกแล้วนะครับ คันนี้เหมาะจะเป็นการทำความเร็วเนาะนะครับ 599X Evo นะครับ โอเค คันถัดมานะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถสะสมแล้วกันนะครับ ใช้ drift นะครับ ใช้ drift แล้วก็เอาไว้เล่นพวก online adventure ที่เป็น drift นะครับ คันนี้เนาะของ Hoonigan นะครับ ตัว 1965 Hoonigan Ford Mustang นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นรถ drift ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาที่ต้องการอยากจะนำเสนอก็คือคันนี้นะครับ Honda Civic Type R นะครับ ก็เป็นรถสะสมนะครับ คันนี้หายากนะครับ ตอนนี้ราคาคาดว่า 10 16 โดยประมาณนะครับ8ถึง16 ล้านแถวๆนี้นะครับ ก็ราคาขึ้นขึ้นลงๆนะครับ ก็ลองนั่งหาดูนะครับ แต่ว่ามันจะหายากนะครับ ถ้ามี card ก็มาแลกได้เลยนะครับ card แลกเอาตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็นรถสะสมเนาะใช้ถ่ายรูปนะครับ อ่ะถัดมานะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Fairlady นะครับ ตัวนี้เนาะที่เป็น Class B 655 นะครับ ของ Nissan Fairlady Z นะครับ ก็คันนี้นะครับ คันนี้ก็ใช้เป็นรถโชว์เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครจะไปลง rank ก็ได้นะครับ เป็น Class A นะครับ ได้สุดๆก็ Class A นะครับ โดยประมาณเหมาะสมกับ Class A เนาะ คันนี้นะครับสายสะสมไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้หายาก ราคาประมาณ 8M ขึ้นนะครับ รถส่วนใหญ่ในนี้ก็ 8M กว่าๆนะครับ 8M ขึ้นหมดแล้วนะครับ เรามาดูที่นี่ครับ เห็น Ford 3 คันนี้ไหมครับ นี่นี่ Ford ด้านบนนี้นะครับ พวก Mustang นะครับ มี 8 Sharp 88 นะครับ แล้วก็มี Spec 5 แล้วก็มี Sharp 25 นะครับ พวกนี้ทั้งหมดเป็นรถที่เอาไว้เหมาะกับการ drift นะครับ drift ก็คือการสไลด์รถได้แต้มเยอะๆนะครับ ก็นะครับ ก็ใช้พวกนี้ไปเล่นใน drift zone ได้นะครับ สะสมแต้มก็จะได้แต้มเยอะนะครับ เหมาะ ก็ใครที่มี card ก็สามารถแลกได้เลยครับ เลือกได้เลยว่า 3 คันนี้หรือจะเก็บทั้ง 3 คันเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ เป็น Mercedes-Benz X-Class นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับการลง rank นะครับ A800 ก็คือคันนี้นะครับ ใช้เป็นรถที่เล่น Cross Country นะครับ หรือว่าจะเล่น Off Road ก็ได้เนาะ แต่ว่าเหมาะสมกับการเป็น Cross Country มากกว่านะครับ พวกด่านขับทะลุป่า ทะลุป่าไม้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค คันนี้ติดอยู่ใน meta การลง rank เนาะ เหมาะสำหรับการลง rank class A800 นะครับ เอาไปเล่น Cross Country ได้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็นรถสะสมนะครับ Honda Civic Mugen ตัวนี้นะครับ คันนี้ก็สะสมเหมือนกันนะครับ ก็หายากอยู่นะครับ ในประมูลเห็นเขาขายราคาต่ำสุดก็ประมาณ 200,000 นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ลองนั่งหากันดูนะครับ ก็เป็นรถสะสมซะมากกว่านะครับ อ่ะ คันถัดมานะครับ Honda Prelude นะครับ สีแดงนี้เลยนะครับ Honda Prelude ตัวนี้เลยนะครับ เป็นรถสะสมนะครับ รถสะสมเนาะสำหรับรถญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ก็ราคาประมาณอยู่ที่8ถึง12 ล้านนะครับ8ถึง12 ล้านเลยนะครับ เป็นรถสะสมนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ลองมาแลกไปขับดูได้นะครับ แต่งสักคลาส A800 กำลังดีนะครับ พวกรถญี่ปุ่นเนาะนะครับ มาถึงนี่ครับ Maserati MC12 นะครับ ใช้ทำ quest ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ลง rank ก็ได้นะครับ คันนี้ก็แต่งอยู่ที่ S2 998 นะครับ ก็คือมันสุดที่ 998 เนาะถ้าเป็น S2 นะครับ เลยนั้นไปก็จะเป็น Class X แหละก็ ทีนี้ ตัวเนี้ยนะครับ มันเกาะถนนมากนะครับ เกาะถนนมากเลยนะครับ แล้วก็ทำความเร็วได้ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับการเอาไปขับลง rank หรือว่าทำ quest นะครับ ถัดมานะครับเป็น Apollo นะครับ Apollo ตัวนี้เนาะก็คือรถคันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถสะสมนะครับ เอามาขับโชว์ขับสะสมซะมากกว่านะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านขึ้นนะครับ ที่เช็คล่าสุดนะตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปแลกมาขับดูนะครับรถสะสมคันนี้เนาะนะครับ โอเค 488 Pista นะครับคันนี้ ก็เป็นรถสะสมเช่นกันนะครับ ถ้าหายากแล้วก็เสียงรถเนี่ย สมจริงสุดๆเลยนะครับ ก็ลองแลกมาดูได้นะครับ 488 Pista เนาะนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นนี่ครับ คันนี้นะครับเหมาะที่จะให้แลกนะครับ ก็คือควรแลกเลยนะครับ เป็นคันที่ 2 ต่อจาก 599X Evo ก็ได้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น Ford Hoonigan RS 200 นะครับ Evolution นะ ตัวนี้เป็น Evolution นะครับ ก็คือ ตัวนี้เครื่องมันจะแรงกว่าตัวธรรมดานะครับ ตัว RS 200 ธรรมดาเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ทำ quest นะครับ ลง rank ก็ได้ทำ quest ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวทำ quest ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น quest พวก speed zone ในทางฝุ่นนะครับ ทาง dirt นะครับ ก็จะวิ่งอีกฝั่งหนึ่งไปหาฝั่งหนึ่งหรือว่าทำความเร็วนะครับ ในทางดินเนาะ อันนี้เหมาะกับทางดินนะครับคันนี้ ก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะลง rank ทำ quest หรือว่าสะสมนะครับก็ใช้ได้หมดเลยนะครับคันนี้ โอเคนะครับ อ่ะคันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้า Rimac นะครับ Rimac ก็เป็นรถไฟฟ้าเนาะ อันนี้วิ่งได้ประมาณ 300 กว่าๆเลยนะครับคันนี้ ลองซื้อมาแลกมาเล่นดูนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Bugatti Divo นะครับ Divo ก็คือตัว Bugatti ที่ไม่มีขายในร้านค้าธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะมาแลกเอาจากที่นี่หรือว่าซื้อได้ในร้านค้าประมูลนะครับ เจ้าตัวนี้เนาะนะครับ ก็ Bugatti ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าความเร็วเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ เป็นรถสะสมนะครับตัวนี้รถสะสมแล้วกันนะครับ ว่าไม่ค่อยได้เอามาขับเลยนะครับสำหรับผมนะครับอ่ะถัดมาเป็น Mosler MT 900 นะครับ รถขวัญใจประจำช่องนะครับ ที่เป็นคันที่ผมใช้บ่อยมากนะครับ ในการทำ quest นะครับ คันนี้ในการทำ quest คันนี้ก็ จะวิ่งได้ความเร็วที่ประมาณ 400 กว่าๆก็คือคู่กัดกับตัว 599 X Evo เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ทำ quest นะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest กระโดดเนิน quest speed zone quest ความเร็วนะครับ ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เหมาเลยเนาะนะครับ ก็คือคุ้มมากนะครับ ถ้าหาใน Backstage ไม่ได้ก็ไปหาได้ในร้านค้าประมูลนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับเป็นรถ IDR แล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัวด้านล่างนะเป็นรถทำ Speed Zone นะครับ คันนี้เข้าโค้งได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นรถสะสมด้วยนะครับ นี่คันขาวๆด้านล่างซ้ายนี้เลยนะครับ คันที่เป็นรถไฟฟ้า คันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ วิ่งได้ความเร็วอยู่เฉลี่ยประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอมันเข้าคิวมาก่อนเนาะ แล้วถึงจะแลกได้นะครับ อันนี้เขาก็จะเอาเข้ามานะครับ อีก 10 วันนะครับ จากนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับผม สวัสดีครับ